กรณีเรื่องนะครับ ผลไม้พิษ จากต้นไม้พิษ เรื่องพี่น้องเสื้อแดง เรื่องการรัฐประหาร เรื่องบ้านป่า นะครับ รวมกระทั่งเรื่องถูกยัดข้อหาเนี่ย ในแต่ละเรื่องราวเนี่ย อดีตนายกทักษิณต้องทบทวนอย่างช้าๆว่าที่ผ่านมานั้นตัวเองกระทำอะไรไปบ้าง ตลอดระยะเวลาที่นะครับ เดินทางกลับมายังประเทศไทย ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับกลับมาเลี้ยงหลานจริง ผมแก่แล้ว ผมขออนุญาตนะครับถึงสองครั้งเนี่ย วันนี้นายกทักษิณจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลาย อย่างมีความสุขคนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อไม่ได้มาเลี้ยงหลานจริง และไม่ได้ใช้ความสังขารที่อ้างว่าแก่จริง ไปกระทำเรื่องอื่นๆผมนี่ได้ติดตาม ว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับว่าทำไมจึงยอมให้เกิดเหตุการณ์ แบบยี่สิบสองสิงหา ที่เรียกว่าเป็นการดิวนรกนั่น
ครับ
ไอ้ฝ่ายคู่ดิวก็มีความเชื่อว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน แล้วบ้านเมืองก็จะได้สงบกันเสียทีหนึ่ง ไม่ได้มีแนวความคิดตั้งแต่ตั้งต้น ว่าจะเอามาจัดการใดๆ กับพรรคก้าวไกล เพราะด้วยเหตุก็คือหมายความว่า พรรคก้าวไกลถ้าเขาจะจัดการ เขาก็จัดการได้เองอยู่แล้ว โดยไม่ต้องพึ่ง อดีตนายกทักษิณ เพราะวันที่นายกทักษิณมีความแข็งแรงมากที่สุด ได้มาถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมากกว่าก้าวไกลถึงสามเท่าในวันนี้ วันนี้ก้าวไกลเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไม่เคยปกครองประเทศไม่เคยบริหารราชการแผ่นดิน ไม่เคยมีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องงบประมาณแผ่นดิน ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลย ซึ่งจะแตกต่างไปจากนะครับ การลึกเข้าไปในโครงสร้าง ทั้งอำนาจและผลประโยชน์ นะครับที่ยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตาม ที่ให้คำมั่นสัญญา เพราะทันทีที่ดิวจบที่ลังกาวีนั้นเนี่ย นะครับก็มีการให้สำแดงตนโดยการผ่านทวิตเตอร์ ว่าผมขออนุญาตนะครับ ผมขอกลับมาเลี้ยงหลาน ผมแก่แล้วผมขออนุญาตนะครับ ปัญหาก็คือว่า ขออนุญาตใคร ให้คำมั่นสัญญากับใคร เมื่อเดินทางกลับมานั้นเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทุกอย่างเนี่ยนะครับก็เหมือนถูกเซตไว้ นะครับอย่างเตรียมพร้อมมากที่สุด